สวัสดีค่ะ นุกนะคะ สวัสดีพี่พี่ เอฟ ซี ทุกท่านนะคะ วันนี้มาเจอกันอีกเช่นเคยนะคะ นุกมีรถเข้าใหม่นะคะ สดๆร้อนๆนะคะ มาอัปเดตนะคะ วันนี้อยู่กับ Toyota Hilux Revo สองจุดสี่ จี Double Cab Prerunner โฉมปี สองพันสิบเก้า นะคะ เป็นรุ่นท็อปเลยนะคะ ได้เกียร์ออโต้โฉมหน้าหล่อพร้อมแครี่บอยนะคะ ลูกค้าท่านไหนนะคะ ที่กำลังมองหารถรุ่นนี้ไว้ใช้งานอยู่นะคะ คันนี้รีบตัดสินใจเลยนะคะ มาไวไปไวแน่นอนสำหรับสภาพนี้นะคะ อันนี้คือสภาพแรกเข้านะคะ ราคาอยู่ที่ ห้าแสนหกหมื่นเก้าพัน บาท เลขไมล์อยู่ที่ หนึ่งแสนเจ็ดพัน กว่าโลเท่านั้นนะคะ รถสวยรถเดิมเครดิตดีฟรีดาวน์ได้เลยนะคะ รายละเอียดตัวรถคันนี้เป็นยังไงกันบ้าง เดี๋ยวเรามาดูกันเลยนะคะสำหรับตัวออปชันตัว G นะคะ ไฟหน้าจะเป็นโปรเจคเตอร์เรียบร้อยนะคะ โคมไฟสวยๆ ไม่มีเหลืองนะคะ มาพร้อมกับไฟ Daytime Running Light นะคะ กระจังหน้าสีดำเงานะคะ มีขอบโครเมียมสวยๆ แบบนี้นะคะ แล้วก็ได้ในส่วนของไฟตัดหมอกคู่หน้านะคะ สีบรอนซ์เงินสีสวยดูแลง่ายนะคะ ใช้ไปกี่ปีก็ดูไม่เก่านะคะสำหรับตัว สองจุดสี่ จี นะคะ มาแล้วใครที่พลาดคันที่แล้วนะคะ ลองดูคันนี้ได้เลย การันตีรถสวยเดิมๆแน่นอนนะคะ มาพร้อมกับแม็กอัลลอยนะคะ ตัวนี้จะเป็นแม็กสเปคเดิมโรงงานเลย สวยๆนะคะ แม็กขอบ สิบเจ็ด นะคะ แล้วก็ได้ยางปี สองพันยี่สิบสอง นะคะ สวยกิฟแน่นอนนะคะ โครงสร้างบอดี้ตัวรถมาเดิมๆนะคะ บันไดข้างอยู่ในสภาพที่สมบูรณ์ เหลี่ยมมุมสันรถเห็นชัดเจนนะคะ ไม่มีชนหนักกับสีเปลี่ยนเครื่องจมน้ำแน่นอนนะคะ ตรวจเช็คได้หมดนะคะ โลโก้ตัวรถมาครบ กระจกข้างโครเมียมปรับไฟฟ้าเรียบร้อยนะคะ มีไฟเลี้ยวที่กระจกมองข้างมาพร้อม สวยนะคะ คันนี้บอกเลยนะคะ ได้ไปไม่ผิดหวังแน่นอนนะคะ ราคาดีจับต้องได้แน่นอน ภายในนะคะ เป็นโทนสีดำ ออปชั่นมาครบนะคะ เดี๋ยวนุกให้ดูเลขไมล์นะ คันนี้รถเพิ่งเข้าเลยนะคะ เลขไมล์ หนึ่งแสนเจ็ดพัน กว่าโลเท่านั้นนะคะ พวงมาลัยเป็นมัลติฟังก์ชัน สามารถเชื่อมต่อบลูทูธรับสายเข้าออกได้หมดนะคะ พวงมาลัยไม่มีช้ำเลย นี่ดูได้นะคะ คอนโซลรถอยู่ในสภาพใหม่ๆกิ๊บๆแบบนี้นะคะ หน้าจอทัชสกรีนมาครบพร้อมกล้องถอยมี navigator นำทางนะคะ เครื่องเล่นวิทยุ เอฟ เอ็ม เอ เอ็ม เครื่องเล่น ซี ดี ใช้งานได้ปกติเลยนะคะ ได้เป็น Air Auto เกียร์ออโต้นะคะสำหรับเบาะนะคะ ตัวเบาะจะเป็นเบาะหนัง ปรับไฟฟ้าเรียบร้อยแล้วนะคะ เบาะไม่มีแตกไม่มีขาดไม่มีช้ำนะคะ สภาพดีคือน้องๆป้ายแดงเลย ลูกค้าท่านไหนเน้นเอาไปใช้งานนะ เน้นออปชั่นครบๆนะคะ คันนี้ตอบโจทย์แน่นอนนะคะ ดูได้เลยฝ้าด้านบนนะคะ สะอาดสะอ้านสวยๆแบบนี้ โครงสร้างตัวรถมาเดิมๆ น็อตไม่มีแกะไม่มีไขนะคะ ดูได้เลย ตะเข็บเดิมซอกประตูเดิมน็อตไม่มีขยับนะคะ การันตีตัวรถไม่มีชนหนักกับสีเป็นเครื่องจมน้ำตรวจเช็คได้หมดนะคะ แผงประตูอยู่ในสภาพที่สวยสมบูรณ์ใหม่ๆแบบนี้เลยนะคะ รอยเมคอาร์ตที่ขอบประตูกลมๆแบบนี้นะคะเห็นชัดเจนบ่งบอกได้เลยนะคะว่ารถสวยรถเดิมแน่นอนนะคะสนใจรีบติดต่อเข้ามานะคะตัว G มาไวไปไวนะคะ นี่ ภายในก็จะเป็นประมาณนี้มีแอร์หลังด้วยนะคะ เบาะแน่นๆตึงๆไม่มีช้ำนะคะตรงนี้เป็นที่พักแขนวางแก้วน้ำได้นะคะ นี่ สภาพดีมากขับดีมากๆนะคะ คันนี้นะคะได้ในส่วนของ Carry Boy มาด้วยนะคะ เอาไปใช้งานได้เลยกันแดดกันฝนนะคะยุคนี้นะคะเดี๋ยวร้อนเดี๋ยวฝนกันแดด กันฝนได้ดีเลยนะคะช่วยได้เยอะเลยสำหรับ Carry Boy นะคะลูกค้าที่ อยากได้นะคะคันนี้ติดตั้งไปพร้อมใช้เลยลูกค้าไม่ต้องทำอะไรเพิ่มเติมเลยนะคะหรือถ้าลูกค้าท่านไหนไม่อยากได้ Carry Boy แจ้งได้เลยนะคะเดี๋ยวถอดออกให้ไม่ใช่ปัญหานะคะอันนี้ให้ไปพร้อม Carry Boy เลยนะคะการันตีรถสวย โลโก้ทุกอย่างมาครบนะคะ โลโก้ตัว G มาครบ คันนี้มีในส่วนของเซ็นเซอร์ถอยมาด้วยนะคะ แล้วก็บันได กันชนท้ายนะคะนี่เลย อยู่ในสภาพที่สมบูรณ์ เดี๋ยวให้ดูตรงแคลิบอยนิดหนึ่งนะคะ นี่สภาพใหม่มากๆ กระบะไลเนอร์นะคะ ร่องรอยการใช้งานน้อยรถไม่มีการบรรทุกหนักแน่นอนนะคะร่องรอยการใช้งานน้อยมากๆนะคะ มีริ้วรอยเล็กน้อยตามการใช้งานแต่ว่าบอกเลยนะคะว่ารถสวยจริงๆนะคะรถไม่มีบรรทุกหนักนะคะ รถสวยประวัติดีเช็คศูนย์ได้นะคะโครงสร้างทุกอย่างมาเดิมๆจุดแต้มสีจากโรงงานมาครบเห็นชัดเจนทุกจุดนะคะ ดูได้เลยนะมาดูรถจริงไม่ผิดหวังแน่นอนนะคะ ใครสนใจนะคะดูรถถูกใจแล้วอยากจะจองล็อกรถเข้ามาก่อนจองเข้ามาได้เลยนะคะ ใครกลัวรถไม่ทันจองล็อกรถเข้ามาก่อนได้เลย คันนี้อยู่ไม่นานแน่นอน ช่วงล่างนะคะดูได้เลยยางอะไหล่มาครบนะคะช่วงล่างคลีนคลีนแบบนี้นะคะ สวยๆเลยคุ้มค่าคุ้มราคา ซื้อสดก็ได้จัดไฟแนนซ์ก็ได้นะคะมีเล่มทะเบียนพร้อมโอนรถทุกคันนะคะที่เรามาตั้งขายนะคะเป็นรถที่ถูกต้องตามกฎหมาย ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะคะ รถประวัติดีเช็คศูนย์ได้มีเล่มพร้อมโอนเล่มไม่มีชำรุดสูญหายตรวจสอบได้หมดนะคะ นี่ สภาพกิ๊บกิ๊บแบบนี้เลย โลโก้ที่กระจกนะคะมาครบทุกบานนะคะ รถสวยรถเดิมแน่นอน คอนโซลรถนะคะทั้งสองฝั่งไม่มีช้ำ แผงประตูนะคะอยู่ในสภาพที่สมบูรณ์แบบนี้นะคะโครงสร้างตัวรถเดิมๆน็อตไม่มีขยับนะคะไม่มีแกะไม่มีไขเลย ได้ไปไม่ผิดหวังแน่นอนกับคันนี้นะคะน้องๆป้ายแดง คันนี้มีกระจกมองมุมอับมาด้วยนะคะ ใครที่หา สองจุดสี่ จี อยู่นะคะ ลองดูคันนี้ได้เลย การันตีรถสวยนะคะ อันนี้จะเป็นบอดี้ภายในภายนอกรอบคันนะคะ เดี๋ยวพามาดูรายละเอียดเครื่องยนต์รถคันนี้กันเลยค่ะ มาดูนะคะสำหรับรายละเอียดเครื่องยนต์นะคะนี่เลย คันนี้นะคะลูกค้าจะได้เป็นเครื่องยนต์ สองจุดสี่ จี ดี Asian Boost Super Power นะคะ หนึ่งร้อยห้าสิบ แรงม้า เครื่องยนต์นะคะจะเป็นเครื่องยนต์ดีเซลนะคะ รถสวยรถเดิม เครื่องเดิมเกียร์เดิมนะคะ ไม่มีดัดแปลงไม่มีเปลี่ยนเครื่องยนต์มาอย่างแน่นอนนะคะ เครื่องแห้งๆแน่นๆแบบนี้เลย ไม่มีช้ำนะคะ สภาพเกรด A แน่นอน น็อตไม่มีแกะไม่มีไขดูได้เลยนะคะ ฝากระโปรงเดิมๆนะคะ น็อตไม่มีขยับ เมคอาร์ตฝากระโปรงมาครบ ตาปั๊มโตโยต้ามาครบนะคะ ระบบเบรก เอ บี เอส มาครบ คานหน้าเดิมตรงไม่มีคดงอนะคะ จุดแต้มสีจากโรงงานมาครบหมดนะคะ แบตเตอรี่ลูกใหญ่ๆ ไฟเต็มๆนะคะ แล้วก็เพจรถอยู่ครบ ระบุปีผลิตชัดเจนนะคะ ปี สองพันสิบเก้า นะคะ เลขเครื่องเลขถังตรงโอนได้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ สติกเกอร์มอกโรงงานมาครบ นะคะ นี่เครื่องสวยๆ ฝากระโปรงน็อตไม่มีแกะนะคะ แผงกันความร้อนอยู่ในสภาพที่สมบูรณ์ ไม่มีขาดไม่มียุ่ยนะคะ สภาพสวยๆพร้อมใช้แบบนี้เลยนะคะ สติกเกอร์จากโรงงานมาครบทุกจุดนะคะ เมคอาร์ตที่ฝากระโปรงมาครบนะคะบ่งบอกได้เลยนะคะว่ารถคันนี้รถสวยเกรด A แน่นอนนะคะ การันตีให้เลยนะคะ ลองมาดูรถจริงที่ร้านได้เลยนะคะ ใครดูรถไม่เป็นสามารถพาช่างมาดูรถได้นะคะ ย้ำรุ่นกันอีกทีหนึ่งสำหรับคันนี้นะคะ Toyota Hilux Revo สองจุดสี่ จี Double Cab Prerunner ปี สองพันสิบเก้า เกียร์ออโต้โฉมหน้าหล่อคันนี้นะคะ เลขไมล์อยู่ที่ หนึ่งแสนเจ็ดพัน กว่าโล ราคา ห้าแสนหกหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นนะคะ ราคานี้ลูกค้าประวัติเครดิตดี เริ่มต้นที่ฟรีดาวน์ได้เลยนะคะ หรือใครอยากดาวน์เพิ่ม ค่างวดก็ลดลงตามเงินดาวน์นะคะ รถสวยรถเดิมแน่นอนนะคะ การันตีมาดูรถไม่ผิดหวังนะคะ อยู่ต่างจังหวัด ถ้าดูรถถูกใจแล้วนะคะ สามารถโอนจองออนไลน์เข้ามาได้เลยนะคะ เรามีทีมงาน marketing ทีมงานไฟแนนซ์นะคะ วิ่งเซ็นเก็บเอกสารให้ถึงหน้าบ้านนะคะ โดยที่ลูกค้าไม่ต้องเดินทางเลยนะคะ หรือใครอยากมาดูรถจริงที่ร้านก็มาได้เลยนะคะ โทรหานุกได้เลยที่เบอร์ ศูนย์ เก้า แปด หก สอง เจ็ด หก แปด สอง หก นะคะ ศูนย์ เก้า แปด หก สอง เจ็ด หก แปด สอง หก เบอร์นี้ add ไลน์ได้เลยนะคะ วันนี้ก็ฝากสำหรับรีโวสวยๆคันนี้ไว้ด้วยถูกใจยังไงอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe นะคะ กดติดตามไว้ด้วย เดี๋ยวลามีรถสวยๆเข้ามาใหม่นะคะ ลูกค้าจะได้ไม่พลาดการอัปเดตนะคะ วันนี้ฝากรีโวคันนี้ไว้ด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ